สนามบินสวรรค์เขตสบายดียำสาวพี่น้องยำสาวตอนส,ส,สวยๆมื่อนี่เป็นหลัดเอาน่องสาวน้องสาวกลับาจากไปเที่ยวแล้วสาายพี่น้องเพื่อนมานเพ,พื่อนยวเพื่อนตอนนี้ก็ยังยูเบียงอยู่ได้น้องสาว่ว่าเข้ากับใหญ่ส,ส,สิไปก่อนบางเถื่อมีเบียกมีสุราย,ยังเห็ดน,น,น,น้ำทางกะเราโดนเขาเมืองเจอหนึ่งพี่น้องจะมีลายแนวเห็ดอยู่คือตอนนี้กะเห็ดแนวหนึ่งนะตอนนี้นะเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเบิงตอนนี้่น้องร้อยพี่น้องลงไปบะ คือว่าพระธาตุโพนก็เป็นพระธาตุศักธิ์แต่เป็นไปบ้าเห็นนาซสาวนาซสาวนั้นอยู่ไทยคนบรรยากาศเหมือนมันซีนหน่อยเพราะมีหอนแนวหลุนโศกอีกมาห่อนกระชิน้วยหรือได้ยังเนาะเด็กเวิดแล้วเนาะเมื่ออื่นมาออกนะ ใ่ป่มือนีก็คึกคื้นพี่น้องเนียเป็นมือวันชินหน่อยคนกับมาลายแม่้าสาวค้ายก็ไเด็กค้ายเครื่องอยี่นี่ข้าจอมมาบะพี่น้องเนี่ยหลายคนมาบาแะแล้วอะไรหล,ะหลายคนเนาะข้าจอมมาบะยี่นี่มาลอยมาบะไหน่าสา,าวคนหลายสมหาบอุบุเเนเนาะข้าจอกรมาบะหลายคนอยู่ดีก็เป็นมือไก่วันสินใหญ่เลยะ คนกระจอกเลยมาเหตุบุญก่อนสิเดินทางไปเอาน้องสาวมาทําบุญก่อนพี่น้องเลยก่อนเดินทางทําบุญให้น,น้าสาวแล้วก็มาไหว้พระธาตุโพนเลยสําเร็จแล้วพี่น้องไอง้ภารกิจแรกพ่านน้องร้อยมาเหตุบุญให้น,น้าสาวเดินทางไปสวรนดิเตศปีน,นี้ไปทางใหม่พี่น้องเดี๋ยวเขามาเบิ่งทางลาดลาดจากพระธาตุโพนไปผาเราสามสิมหาเนาะ ไปสวรรค์เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องสิบสี่กิโลแต่พวฮว้ว่าทางจะดีหรือบ่จะถามพอถามพอเลยเราบังกันถ้าพี่น้องเอเดินทางไปทางใหม่ลองเบิงพี่น้องเดินทางเส้นทางใหม่ว่าด้านนี้ไปถามมันพวกข้าเจ้าเก็บเงินนะนะพวกข้าเจ้าอยู่แถวนี้ขาเจ้าว่าทางดีกว่าทางดีกว่าลทางเป็นทางลาดยางเลยและที่สําคัญพี่น้องไปทางนี้นะปลอดภัยบ่มีด่านไปเชียวแค่นี้นะจะเลื่อนลม่อเนาะเมื่อเงินใสบุู้ทองนี่เส้นทาง ทางดำเห้น้องปาเดินเรือทางปูหยางนี่ลายลายซอกลายมุมแลวก็เจริญกล่าเมืองอยู <được Felix> <for S 2> ่สลีเลยซลอยซลอยตี้ซลีซลอยซลีกับซลีแนตะไก่สีขาวหรือีเหลืองบ่เลืองซีขาวเอาีขาวนะ่าแดบ่าแดบ่ต้อง่าแดบ่รู้ไหมซ่าเอาีขาวบ่สีขาวเอาซีขาวลายนะ เจานี่นแห้วก็เอามาขายนะขาทางเลี่น้อย <laughs> สะดวกกะลีสะดวกเวลาขายสา,าสงนี้กมากาพันอะามากาพันถึงมละสองพันสเลีเขางามเนาะกินกินไปน้ำพี่น้อยกินรถไปน้ำแบบซาซาใจเย็ยนๆกว่าสาแปรมาสองแรงๆหมดเลเพื่อมืดีเึ้นันจะพาไปกินอาหารเนินเ่องเคขาเมืองเนน ไปทางไหนบาทนี่เอ้าเอ้าเปดนาโดนโมแมนตีบก็มีไปมานาโดนบโแมนตี้พาทางดำค่ะนา้บนตี้ันเลตอนตอแรกว่ามาบุถึกทางมีน้องุะถ้ายก็ถึกทางอยู่ดยาเันขานั้นนี่กับ่อยากซื้อให้เมีแะไรปิดเอารทังหันแลวเนาะดอกเจียแล้วก็เจาบ้าเสร็จแล้วเจาบบาเรื่องยังเน่มีหลายรูปแบบน กันกับบ้า้บ่ากล้ามากันี้บ้าเขากล้ามากันมี้านผู้นแ่งขันอเ่าแต่ว่าเขาบอหัวป้รือเปล่าแา่เราขอเป็นเพาอดบุได้หราพี่น้องกันช่นวานเลนับบ้ากบยจะหวยนะก็หักันนิ่งและเมื่อสีใบบายบายอันนี้เสร็จเรื่องลอยบายๆอไรเงี้ยบ้าในบ้านไฮนนาวถางเกี่ยวกับธรกิจการขายแล้วเนาะสไลด์กับบ้าเรื่องทางยานครพี่น้องน เดือดธุรกิจค่ะขายยางนี้แหละแต่บางคนบอทันเลยสมบัตนแล้วผมหักกลับบ้านให้ปู่บ่าเก่ากลับมากจะถ่ายมหาหอดเมืองสวรรค์แล้วพี่น้อง <c oughs> ขี่รถมาบริเวณบริเวณที่ว่าทางลัดกันลาบลื่นสะดวกสบายพี่น้องก่อนอื่นเบิดน้องสาวบทันนี้มาหอดสัมกินอา,าหารกับพาเก๋ไปห้ามอหรืออีกจองอย่างหน่อยมาเมืองเขาเขาเป็นเป็นในมันกับเป็นส่วนส่วนสุขภาพบุรีกับส่วนมีส่วนสุขภาพ สเปรย์ทะนี่ในไรพี่น้องผมสีมาเอาไปแต่ว่า,น,า,า <c oughs> น้อ <c oughs> งพัน่อยอ <c oughs> ะมนนากเลยเราจะน้ำบินเด้บินแล้วโอเคเดี๋ยวไปห้องมองเมืองกันนครไกรซ้อนพี่น้องไปนะาเก๋ไปเปล่งสายตาาเอื้อมากรวดตาพี่น้องเป็นเป็นยาเป็นแบบเป็นต่อกระจกนะต่อกระจกตามากรวดยวนห้องมอเมืองนครไกรซ้อน เ,เมืองที่แบบเป็นห้องมอเมืองแบบกลางนาครไกรซอนเลยพี่น้องอยู่ต่อหนา้นาก็ลักางกันกับอันหองว่าการแควงือว่าเป็นบอนเฮ็ดเบียกกันของอันจอกแวงน,นะเป็นชนกลางของเมืองไกรซอนเลย,ยออกมาแล้วพี่น้องห้องมอไปไลยกูปไปหาหมอ หยาดตาดะยาะดะยาหยอดตาพี่น kind of ้องเดี๋ยวพายึ้นเขาก่อนเข้ามาเป็นต่อต่อต่อลมอะไรแกเป็นต่อลมกลางเมืองสวรรค์อยู่ประมาณนี้พี่น้องมีไฟแดงมาจะมาเห็นไฟแดงเนี่ยโมเนคองง่ายๆเด้อเปิดจะเห็นไฟแดงข้าวโเดขามาสวรรค์นักเขียนหะกานฝักในเมืองมีคนบมีคนนะไปจกันสีผักนะเห็นเขาไดอยู่นะ เเอองินผักต์เลยมันจะมีการแกเงินผักต์ต์เนี่ยอัตโนมัติปะออมีมีแบบมีแบบเงินผักอัตโนมัติเนาะสแกนแล้วมันกระจ่างมาเองปะมันจะมีกระจ่างอีกแบบมมีม้วน,นพนักงานเนาะออมาแต่เที่ยงเช่นค่ำพี่น้องตอนนี้กับสามโมงปลายแล้วเราซ้าเขามาหอดสนามบินแล้วป้าโทชคตะขี้ขอยอนขอน้างในพี่น้องไปเที่ยวตอนนี้เขากำลังไปดัดเขาคนเดียวส่วนใหญ่กับสลอยไปหาสื่อเครื่อง เขามาเดลอดเทื่อเขามาเมืองเตือดเทื่อตอนนี้ไปสือเครื่องสองไอ้น้องเป็นส่วนนั่งแฝกกับหอสนามบินแล้วนี่แหละพี่น้องสนามบินกันข้างขางเขวามือนี่แหละแต่ว่าทางมันจิก่วงเนาะท้างเขาดีอยพูนทางน้ำเลยประมาณกิโลหนึ่งแล้วสิ่ปรหันคุณจะที่ท้ายให้เปิดอนี่นี่คือบรรยากาศหรือว่าสภาพตัวเมืองเนาะตัวเมืองสวรรค์เขตท่าในปัจจุบันพี่น้อง นถนนทนทางเป็นกรสร้างใหม่สร้างได้บริเวณเพื่อนปัจจัยใดพี่น้องถนนทนทางเสร็จนี่ก็บ่องเขาเฮียนจบหน่อยมีป,ป้ายป้ายบริใหญ่หอกป้ายทางนั้นสเกียนมาสนามบินสนามบินสวรรค์เขตมีทั้งเสาทั้งแรงพี่น้องยนต์คื่อน,นอหน่อข้ามานี่ก็บเป็นมาเทียวยังเมืแรงบันจะมาเทียวยังมือนเสา ไปเหลี่ยวมาแต่ไกลๆทางเขาสนามบินมาตลอดพวกบเคยขี่ยนมีแต่มาส่งก็มาพวกบรเคยขีย่จากเทือพี่น้องมัน,มนขี่นีกบ่โู้่าสิกาขี่หรือบ,บอฮู้โหสื่อน้าดอีกปีมันกะเขาเจ้า,จาต้องจอง่วงหนาเนาะบ่แมนว่าสิมาสื่อน่นีนีเลยบอหรือจังไ๋มาสื่อเลยก็ได้บอพี่น้อง ก็ม <laughs> ันว่างเขาห้ขืนมาเลยจังไลยรือว่าต้องจองอย่างเดียวเขาก็โมูหคือกันเขาเลือกการขี่ยน,นบ่เคยขี่ขบ่เคยซื้อปีรถเมย์ยังว่าไปซื้อเลยก็ขึ้นเลยอันนี้สนามบินซอนาเขตแอร์พอร์ตยน์ึ้นชิ้เมื่อนั่แหละพี่นอ้องปันนี้เคชิบวยูแล้วล่ะสวรรค์ก็มีเดินกอล์ฟเดินยังเนาะหลายอย่างผู้ได้มาตีกอล์ฟก็มีเดินกอล์ฟ ทางกับโค้งคักขนาด <g ül> ออมวงจอดรถอาคารผู้โดยสารก,ก็ใหม่กับโบเป็นดอกเป็นบใบซ้ำเหางา,งาไปงานแหลงดิเส่บนีน้องสาวโบเห็นเซโนอยูยอ่เซโนนางก็ดจอดผู้เดียวอยู่พี่ ใส่นอตดีหอยแหลกเที่ยวะจะนำอยู่พี่ติ๊วๆไปลงไปเอาเครื่องน้ำนองกันเด้อโอเคฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเธอไปเที่ยวเฮงเลยเริืมทางเมื่อบายแล้วไปจกัก ลืมแเอาขึ้นเอาคำยองกันได้ก็อ <c oughs> ยากขึ้นสีสวยะะเลครับเอ้ยขอมันขอมันสิลืมทางเมื่อบ้านเลยสำหอับยังได้ไก่มาเลี้ยงวานนี่เก็บเพี้น,ข,นขากล่องวันนี้มีแต่กล่องไก่เนี่ยไปบั <c oughs> ืเฮืง <c oughs> ตามมาเมื่อไห่สนามบินพี่น้องเลยสนามบินแต่งเฮือ,องนังน่นแหละคนเด็ด ไปไปหาซองไอ้น้องผุ่นไปเล่าเบิ่งวะไปเที่ยวไปจังไดมาจังไดไปเที่ยวเพิ่งยแกงน้อยไปเที่ยวเพิงผุดแล้วรอบนี้ไปเพิ่งไี้รีพี่น้องไอ้จะมีเรื่องเล่าร้ายอยู่ดอกเทารอยกับเอื่ยก็ฉิดถาพังวะไปเที่ยวเป็นจังใดหอดรังเวียงวะไปทางเสฉะจังหวัดยังจังหวัดกระบี่มองเกาะหลายๆเนาะ ทะเลงามๆเป็นแต่มอกคคะเว้เอาเข้าไปสนิ้กอนเมื่อสชงาเถาามแต่นอยชิหเบิร์ตสัลอยเดินยนเมื่อและย้อนนะย้อนอายู่หนีมันบริอยู่เลยพี่น้อยมามันเมื่อเลไมนคิดหอนบ้านมันโมเมันจอดามยังเอยถ้าเืืออยู่นี่เลยก็ได้บอกปีย้อนที่บน้ีไปเออี่ลก็ไปีรม่เนาะที่ไปไกลจังได้จองไว้บอกขยามันเต็ม เดี๋ยวไปไหนจะเลี้ยงมันกิดหอดบาทมันย่อนมันมาเมื่อเราเลยโมมาโมเหมาะกับการอยู่สวรสดิ์ป่ะพี่น้องไปหาเอื่อยก็นั่งร้อยหมดแล้วไปพันไปหาสื่อยังมายอมจำจำมาและทำภาษาผู้หญิงเขาก็ไปเที่ยวไกลมาหิวข่าวที่น้ำหิวแนวกินเมืองสวรรคิ์นะหิวอาหารสวรรค์เลย เดี๋ยวบัตรไอบัตบัตมีพี่ไอแกกินแนะนำพี่ไอซื้อขนมเบกันจะมีเงินบะมาหลาะเวียนอย่ท่นี้แหละพี่น้องเลยผ่านทางเมืองผ่าน้องมาหากินเขาน้องขี่ยนทิงในหิเขาตอนสิกรับพี่น้องเ้ยพาพี่น้องมาหลาอเมืองตลาดเมืองสวรรค์เขต ซื้อตลาดตลาดสมคีไซที่ว่าเป็นตลาดสดที่ว่าใหญ่ที่สุดที่ในเมืองสวรรคข์ขายของกินหลายที่ดดสุดโดยสปอนเซอร์อาหารสดถกระดูเห็ดกระดูกบกระดูเขียดกระดูอื่นก็เต็มอันยัดไปหน้องอันนี้คือ่วนย่างแหละเดี๋ยวเราไปหล่อเมืองน้ำกันย่างเนี่ยเอ,าม,อามาใส่เบอต่อธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ย่างเนี่็มีต่อนะต้อนวนเียเออต้อนวนเวียนขายน่าได้บ่ ละหาสิบพันป่ะโอนได้เยอะเป็นห้างนั่นนี่เด้ค่ะจะขายอะไรเ้ยถอดได้ค่ะมันมันมันสั่มกันบ่จิตมาเอ้เอาตันนี้ก็ได้แกมันได้หลายอีันาเพ่อนหลายลองซื้อบางต่อแยมแหลงกันเตอนะเ็บต่อนี่นมนีโมเมนต์ต่อน่นเนาะเป็นต่อนอนเว้น มันก็สีสีขานแท่นอนเวนสีมันสีหมกเป็น er evet well อย่างที่น้องกินต่อกินต่อยำแหล่งไงเนาะต่อนอนเวนทานแต่กินได้หลายเท่าดวะก็นี่เอาแปดสิบเจ็ดสิบแต่ทางต่อ ต่อนอนเวีเจ้เฮ็ดอันนี้ก็มีเนาะเฮ็ดวุกูกอ่อนาตนั่นนลงาาหาปนลายกที่้นน้อยหน่อยนะันดตใหญ่ดิจักโลนีนะ

ปลาย่งไลายนี่บอปลาเสือเอปลาน้ำคองนี่แมนปลาเสือปลาดำคองปลาผัดปลาพัปลาผัดกนแปลาัดน้อเอามาแต่ใส่มาตนํำคองนี่มดแรกะข้ามไปเลยเนาะให้มดแดง นี่คือแหล่งอาหารของพี่น้องชาวเมืองน,ะค,ะค,อนครไกรสอนพิหารพี่น้อง, <S 2> <S 2> องเป็นอาหารสดคนเมืองสวรรค์กับชิมเสื้ออาหารอยู่นี่แหะพี่น้องไปเห็ดอาหารการกินมีแต่อาหารสดพวกคลองปลาก็มีพวกน้อไม้ยังก็มีเห็ดก็มีพี่น้องไปตามฤดูกาลหนับแต่ปลาไม่นำคลองกับลายอยู่นี่นะ เต็มอายะอยู่สามารถเลือกสื่อเลือกสื่อเอาเมือเห็ดอาหารแดยงยำมแแรงพี่น้องเขาเปิดแต่ส่วนยามเแรงว่าเพื่อเขาเจะออกไปหาอาหารเพื่อแม่ขาดไปหาเอาเครื่องขายมาะนะเขาเจะเลยมาขายส่วนยามแแรงข้างนี้ก็จะเป็นโซนพวกหมูพวกไก่พวกปลาพวกปลานินนะพวกอาหารทะเลน้ำไก่ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆหมูกับเป็นโตเป็นหัวเลยพี่นอ้องยูนี่มันจะขายแตกต่างกับตลาดอยู่บานเฮาอาหารกับ สปแปกหูปแปลกตาไปในจักหน่อยแต่ว่าจะมนีอาหารจะรายกว่าตลาดอยู่บานเฮาทำอลไรพี่น้องวันนี้ก็มีแต่สีเดินทางกลับแล้วพี่น้องทเขากับชินงางถาพวศสาวเขาจะไปซือ้อเครื่องชอลล่าก็เป็นอาหารหนยพี่น้องตลาดตันนี้สาวเขาจะกำลังหลอดซื้ออีพี่น้องโอเคพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอมาน้องสาวพี่น้องเอ้น้องสาวก็มาเรียบร้อยแล้วอยู่ตลาดเพล่ะวันนี้เขาก็สีคอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องขอบใจหล,ลายๆขอบคุณหล,ลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบ่งบา,บายยพอกันวิดีโอหนาพี่น้อง Mm-hmm. <laughs>